สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูว่า Red Factor Sun Conure นะครับหรือที่เราบ้านเราเรียกว่า Red Sun นะครับว่ามีรายละเอียดอย่างไรนะครับ ไปชมกันเลยครับ
คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับทาสนกทุกวัย ห้ามดูคลิปนี้เกินวันละ2ครั้ง เพราะจะทำให้เป็นโรคนกงอกได้ และควรใช้ยานอวกาศในการรับชม
Red Factor Sun Conure มีถิ่นกำเนิดนะครับอยู่ในฮาวาย ซึ่งสีของมันเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าหลงไหลในสีสันที่โดดเด่นในโลกของสาย conure ถือเป็นพรีเมียม ถามว่าทำไมถึงเป็นพรีเมียมนะครับ เพราะว่าความหายากของพวกมันนะครับเมื่อเทียบเท่ากับ sun conure ปกติมันจะหายากมากๆ ซึ่งมันก็ส่งผลถึงราคานะครับที่แพงมากๆ การกลายพันธุ์ของสีเนี่ยของ Red Factor นะครับเกิดขึ้นมานานแล้วกว่าทศวรรษในสหรัฐอเมริกา นกแก้ว sun conure Red Factor นะครับเนื่องจากมันหายากนะครับก็เลยไม่ค่อยมีการเพาะพันธุ์เพราะมันมีราคาที่แพง ในขณะที่ราคาของ sun conure นะครับที่เราเห็นปล่อยบินกันอยู่นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 นิดๆนะครับหรือว่าประมาณ 2,500 นะครับแต่ราคาของ Red Sun นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 ขึ้นไปจนถึงประมาณ 50,000 บาท แต่ราคาพื้นฐานนะครับอาจจะแตกต่างกันไปตามสถานที่นะครับ เช่นที่สหรัฐอเมริกานะครับ เจ้า sun conure ปกตินะครับจะอยู่ที่ 50 ถึง 150 ดอลลาร์นะครับแต่ Red Sun เนี่ยจะอยู่ที่ 600 ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับหรืออาจจะถึง 1,500 ดอลลาร์สำหรับตัวที่แบบแดงเยอะจริงๆเลย Red Sun นะครับมีอายุอยู่ได้ 25-30 ปี อย่างไรก็ตามนะครับก็อยู่ที่การดูแลที่เหมาะสมแล้วก็เรื่องของการกินอาหารนะครับที่ดีต่อสุขภาพ ก็จะช่วยยืดอายุขัยนะครับของ Red Sun ได้จนถึง 35 ปี Red Sun นะครับเป็นสีแดงอย่างสมบูรณ์ตั้งแต่เกิด ปรากฏเป็นสีแดงสดทั่วศีรษะ ท้อง หน้าอก ปีกบน และขา นั่นทำให้ได้ชื่อว่า Red Factor Sun Conure นั่นเองนะครับ การกลายพันธุ์ของสีเนี่ยมันจะยากมากเลยนะครับ สีแดงสดใสเนี่ยมันจะพัฒนานะครับจากนกเด็กนะครับไปนกโต ซึ่งสีมันจะค่อยๆแดงขึ้นแดงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อนกโตเต็มวัย หลายคนเชื่อว่า Red Factor Sun Conure และ Sun Conure นะครับ เป็นสายพันธุ์เดียวกันนะครับเห็นมันชื่อเหมือนกันนะครับแต่ความจริงแล้วมันแตกต่างออกไปนะครับเราจะสามารถ ดูความแตกต่างของพวกมันได้นะครับหากว่าเราเอามันมารวมกันนะครับเราจะเห็นสีแดงนะครับกับสีเหลืองๆนะครับซึ่งมันจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับเมื่อเทียบกับ sun conure ปกติ sun conure ทั่วไปนะครับขนจะมีสีเหลืองมีจุดสีส้มแต่เจ้า Red Sun เนี่ยนะครับเขาจะมีสีแดงและสีส้มมากกว่าสีเหลือง ลำตัวด้านหน้ามีสีแดงมากกว่าสีเหลืองส้มพวกมันนะครับสามารถระบุได้ง่ายๆเลยนะครับก็คือเราสามารถดูที่ปีกของมันนะครับว่าเป็น sun conure เป็นหรือว่าเป็น Red Sun นะครับไม่ว่าจะเป็นนกเด็กนะครับหรือนกโตนะครับเราสามารถดูได้ตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะมีจุดสีแดงนะครับหรือมีสีแดงเยอะเลยนะครับที่ปีก น้ำจืดและอาหารสดต้องมีอยู่ในกรงเสมอหากไม่บริโภคผักและผลไม้ภายใน3ชั่วโมงนะครับเราก็จะต้องนำไปทิ้งทันทีนกเหล่านี้นะครับเราจะต้องห้ามให้อะโวคาโดเมล็ดผลไม้ช็อกโกแลต แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มีคาเฟอีนนะครับแล้วก็พวกแอลกอฮอล์อาหารที่กล่าวมานะครับอาจจะทำให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพที่ร้ายแรงเลยนะครับเพื่อนๆนอกจากนี้นะครับก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงอุณหภูมินะครับในการเลี้ยงนกแก้ว Red Factor Sun Conure นะครับก็ควรอยู่ที่ระหว่าง 65 ฟาเรนไฮต์ถึง 80 ฟาเรนไฮต์นะครับหลีกเลี่ยงบริเวณที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับเช่นมีลมพัดมาอะไรพวกนี้นะครับก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงมุมตรงนั้นนะครับและควรมีแสงสว่างที่เพียงพอขนาดกรงนะครับที่เหมาะสมกับเขานะครับก็คือ30คูณ30คูณ36นะครับพยายามทำให้กรงเนี่ยใหญ่เข้าไว้นะครับเท่าที่สามารถเป็นไปได้นะครับซึ่งมันจะทำให้นกของเราเนี่ยสามารถงอปีกได้อย่างสบายนะครับทำให้เขามีความสุขได้บินไปบินมาบินไปบินมานะครับเพื่อที่อายุของเขาจะได้อยู่กับเราไปอีกนาน Red Factor Sun Conure นะครับเป็นสปีชีส์ที่หาดูได้ยากนะครับ เพราะว่ามันหายากมาก มันมีราคาแพงนะครับ และมีความพิเศษที่เราจะเรียกมันว่าพรีเมียมนะครับ ผู้ที่หลงไหลในสีสันที่สดใสนะครับ มักจะหา Red Factor Sun Conure นะครับมาครอบครองอยู่เสมอ มันเป็นนกตัวเล็กๆนะครับ ซึ่ง เสียงอาจจะดังไม่มากนะครับ แต่ร้องถี่มากนะครับ บางครั้งก็ทำให้เราแบบปวดประสาทได้เหมือนกันนะครับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ sun conure เนี่ยก็เป็น สายพันธุ์นะครับที่หลายๆคนต้องการเป็นอย่างมากนะครับสำหรับการที่เอามาเลี้ยงนะครับเป็นเพื่อนที่ดีนะครับ หรือเอานำไปปล่อยบินอิสระนะครับ ก็เป็นนกที่เก่งมากชนิดหนึ่ง แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ